เดนทำไมไม่ถ่ายแนวตั้งแล้วก็เอา ไอ เลนส์
หมูด้วย
0.6
กว่าจะแกะ
อุ้ยเป็นนี่
แล้วก็เป็นมุมกว้าง
ได้ครับ
ได้เหรอเขา
ไม่รู้ไม่รู้จะถ่าย
โตไปทำตาของเองมาดูจะมา
นี่ครับ
โอเค
ลองดิ เพราะว่าเนี่ยมันจะไม่เต็ม
นี่ครับ
มาครับ ครับมีอะไรบ้างครับ
ประมาณนี้นะครับ
ลองจับให้ดูบ้างครับว่ามีอะไรบ้าง
มีล้อครับนี่ล้อครับ
ไหน ไหนล้อเนาะโอเค
ล้อครับ นี่เป็นชิ้นส่วนพวกรถครับ นี่ครับ นี่มีกระจกด้วยครับที่ตักครับเหมือนของแมคโครเลยครับ
อืม
นะครับ
โอเคครับ มีเยอะชิ้นอยู่นะ
มีปืนนะครับ
ฮะ
มีปืนนะครับ
ไหนดูเอา
นะครับ
ไปเห็นเต็มๆหน่อยเอาให้กล้องดูหน่อยโอเค
นะครับ
โอเคครับ โอเคครับต่อครับ มีอะไรอีก
มีพวกเฟืองนะครับ เป็นเฟืองครับนี่น่าจะเป็น เครื่องข้างในครับ
โอเค เดี๋ยว
เดี๋ยวผมจะต่อให้ดูครับ EP หน้า
EP หน้านะ
ครับ
โอเค
น้องเหน่งมา
เดี๋ยวลองถ่ายใหม่ดู
ครับ
นะครับคู่มือนะ
อันนี้พวกเครื่องคู่มือครับ
โอเค เตรียมตัวนะครับ
เป็นทั้ง นี่ครับนี่พวกรถครับ
อ๋อมันเป็นอย่างเงี้ยอ๋อมันไม่มีรถดำเนาะถ้ามีรถดำก็จะเอามานะ
รถดำรถเคน แมคโครครับใช่ครับ
โอเค ตามนั้น
เลยครับ